ค่ะทุกคนวันนี้น้องเงินก็จะพามากินเส้นอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็กินวันละ2ห่อคือน้องเงินนะกินขนมจีนนะกินได้แทบทุกวันนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็น แก๊สมันหมดนะคะน้องเงินก็เปลี่ยนไม่เป็นช่วงน้ำปลาร้าอันนี้น้องเงินก็ไม่ได้ต้มนะคะ ทุกคนแต่ว่าเทลงไปเลยก็ไม่เค็มไม่คาวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นหอมอร่อยรสชาติผักบุ้งนี้น้องเงินก็ไปเวฟเอานะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายมาพบกับน้องเงินอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเพิ่มเติมก็มาอยู่มุมเก่า
ละเช่นเก่าเช่นเดิมแต่ว่าวันนี้นะ ให้ดูเส้นเลยค่ะ เส้นจะเป็นแบบนี้ไม่มีผักมาแก้มนะคะทุกคน น้องเงินกับปีนเลยไป เวฟเอา ทุกคน คนไหนอยากได้น้ำปลาร้าเนาะ ใส่ชุ่มตำใส่ยำใส่แกงนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝาจีบูอันนี้น้องเงินกินจะหมดสั่งได้เลยนะคะทุกคนน้องเงินขายขวดละ25นะคะอันนี้บอกเลยได้ไปแล้วไม่ผิดหวังนะคือกลิ่นหอมรสชาติอร่อยสะอาดไม่เค็มไม่คาว นะ ส่วนขนมจีนนะคะ น้องเงินขายห่อละ15 บาท1ห่อ50 กรัม สั่ง10ห่อมีค่าส่ง30 บาทหรือว่าคนไหนอยากได้เป็นเซตแบบนี้เนาะขนมจีน5ห่อน้ำปลาร้า1ขวดน้องเงินก็จะคิดค่าส่งไปทีเดียวนะคะทุกคนอ่ะคนไหนสนใจสั่งได้เลยน้องเงินส่งทุกวันนะคะ แบบนี้เลย เส้นยาวๆแบบนี้หาไม่ได้นะคะทุกคนในตลาดนะแบบไม่มีนะ อันนี้จะเก็บไว้ได้นาน1 ปีนะคะทุกคนนะน้องเงินกินแทบทุกวันเลย คน ได้กินแล้วอร่อย ติดใจ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะทุกคน คนไหนสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวน้องเงินทักไปหานะคะทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปหรือว่า ขายของต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ